สูงเกินครับนู่นครับ โอ้ มีแต่ปล่อยน้ำลงนะครับ เอาน้ำขึ้นนี่ยากอยู่นะครับแล้วมันไม่ใช่เดโวแบบ เดโวแบบขี้ไฟด้วยนะครับ เป็นเดโวขี้แบตนะครับมันไม่แรงครับนิ้วเดียวเอง นี่ครับต้องไปดันจากข้างล่างครับ กลับรถก่อนครับ ได้ได้ได้เอาแล้ว นู่นนะครับ ก็สูงเลยครับ กี่เมตรแล้วนะสามเมตร หลวงพี่ไม่อยู่นะครับวันนี้ หลวงพี่ติดกิจ ติดกิจของส่งครับ นี่ครับแต่ก่อนไม่มีนะครับโอ้ข้ามมาฝั่งนี้ยังไม่ได้เลย นี่หลวงพี่ทำเองนะครับ ฝีมือสุดยอดนะครับหลวงพี่ หลวงพี่นนท์นะครับ โอ้โหเป็นแต่ก่อนเป็นแต่สวนสักครับผมมาเริ่มทำตั้งแต่มาช่วย ตั้งแต่ ตัดต้นสักนะครับ นู่นก็ไม่ใช่เซเว่นนะครับ <laughs> เป็นโรงครัวนะครับ ผมก็นึกว่ารีสอร์ทนะครับ ไม่ ได้มานานครับ นี่ก็ถมใหม่นะครับ ห้องน้ำก็ทำเองนะครับหลวงพี่ทำสุดยอดนะครับ ต้นสักนี่ผมก็มาตัดนะครับแต่ก่อน ก็น่าจะผมนะครับที่ตัดทิ้งไว้ ตะกี้มันสูงเกินครับโอ้ผมก็งงเลยจะเอาขึ้นยังไงวะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับ เอาน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงโอ้ต้องใช้แรงดันเยอะครับที่แบตด้วย ไม่รู้แบตจะหมดหรือเปล่า จักแบตที่เบิดหย่อนบ่ใส่แห้งไล่อะ ใส่เหล็กดันไล่อะ นี่ได้ยินเสียงอยู่นะ มันว่าขังครั้งนะ ถ้าหอซับไส้นี่บ่ไหวเหรอ ถ้าหอใหญ่ซับไส้เขานะ ต้องปั๊มซ่องนิ้วเนี่ย ถ้าใส่ไฟอ่ะ เออ
เออแล้วก็ปั๊มขึ้นแล้วมันบ่ได้เฮ็ดเที่ยหุ่นแห้งลุมแล้วมีซ่องแห้งใส่แห้งตัวเดียว
เออ ถ้ามาก็ได้สินี่
เออบ่มีเวลาเฮ็ดท่านะเฮ็ดแต่เหียนพุ่นนะเห็นบ่นะ
มีปลั๊กเสียบได้เลย
เออ
โอ้ยเอาแห้งมาตั้งก็ซื้อแห้งแล้วก็ปลั๊กอันเดียวจบเลย
เออ
แต่แกก็เฮ็ด
แกเฮ็ดอยู่
เฮ็ดเฮ็ดไอ้มาตรฐานไว้เลยนะ
เออ
เนี่ยเอาลงฮีก็ต้องเฮ็ดซะเนี่ยค่อยว่า
เออ
เห็นบ่
เออแม่นแนว
แล้วก็ได้โหวจุ่มหั่งนี้
เออ
ค่อยก็ว่าอยู่ถ้าเอาขึ้นหุ่นบ่ไหวโอ้ต้องไปเปิดฟ้าโอ้บ่ไหว
เออ
ก็บ่รู้ก็นึกว่าแกต่อออกจากนี้มา
เออฉะนั้นนะเฮียนะนะหาบ่อยู่ปาก็ได้ใช้บริการ
ดันขึ้นนี่ มันดันขึ้นนะ
อ่าเห็นอันถ้าเอารถมาใส่มาสู่แนวเสมอสู่เฮียนะคะนี่ดันนะ
อืม แต่เปียงแบดจัง ขาดันแบบเฮิงไล่ไม้เลยเนาะ ได้นะเสียไปอันหนึงแล้วก็
โอ้ยได้ปลานะกองอิงติง
ได้คีแบตนะ
โอ้ได้สู้เสียเนี่ยเสียแล้วก็สิ้นไป ก็ได้ซื้อไประยองหุ่นจักกี่อันมันเนี่ยเอาอัตโนมัติมามันเนี่ย
ต้องเอา เออเอา
กองใหญ่มา
เออ
เอาลงเอามาแล้วสามพันกว่าบาทนี้
ไฟก็บ่ต้องก็ได้มีแห้งหรอวะตั้งไร
เออโอ้ยฝ่ายปัญญากะโตไปเจ้าโคเห็นขวาป้าเขา
เออ
เออ
แห้งก็ไล่ไล่เขาเห็นนะ
เอ็งก็อยู่หลังคาหุ่นกาลงมาแล้ว
ดิ
หุ่นน่ะก็ใส่แยกตั้งหากกี่หัวกุฏิหัว
เออ
ที่ กุฏิเฮงหัว
แห้งน่ะติ
เออ แยกโมตั้งหากกี่กุฏิเฮงบ่ได้ใส่กับเห็นขวาไป
ได้นั้นก็เฮ็ดเองติลุงฮีนะ
เออเฮ็ดเบิดนะเฮ
<laughs> ค่อยว่าแล้วเก็บฝีมือนะดูเด้อ ลุงฮีนะ ฝีมือบ่พอนึงเนียนอีกเด้อ มักเนียนเด้อ
เออผมอยู่แล้ว
ลุงฮีอะนะ
อันนั้นบ่ทกแซนนี่นะลังใหญ่นะลังหน่อยบ่ต้องแซนเดี๋ยวบ่ไว้ปลาลังกับแพงนะ
นังใหญ่นะติ เคยเห็นแล้วแล้วนะ
จ้ะ อันไหนฮั่นนะเฮ็ดเป็นคืองานคือร้านกาแฟเด้อ
เออ เอามันก็ต้องเฮ็ดต่ำสมัยเด้อเนาะ บ่แม่นให้ไปเฮ็ดแบบคือแต่ก่อนมันก็โอ้
ไก่โฟมมึงนั่นนี่นะ เนี่ยอุตรดิตถ์เนี่ยสหมีเนี่ยไอ้บ้านโฟมอ่ะบ้านปิงปองเขาเอิ้นบ้านปิงปองนะ
เออ
โฟมหน้าซำนี้
เออ
หน้าหน้าหนาวก็อุ่นหน้าฮ้อนก็อุ่น
อันใดอันลายๆนะติ
เออกับไปเบิ่งแม่โหดะปิงปองนะเขาเอิ้นหลังคาปิงปองนะ
หลังคาเออมันหยัง หลังคาเออมันหยัง
หึงหลังคาหึงเขานั่งนะปิงปองเบิดเป็นโฟมเบิดนะ
หลังคากระโฟม
เออหลังคากระโฟม
อ้าวโฟมแล้วต้อง ระวังให้ดีเด้อ
เออโฟมบ่ไหม้ไฟ
อ้าวบ่ไหมดิ
เออบ่บ่ติดไฟมันก็บ่ลุกขลามขลามนะเฮาขี้มันก็ไหม้เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะไปซื่อ
อ๋อมันโฟมคนละโตกันก็
ๆบ่ติดไฟ
ค่อยเคยเลย <laughs> บึบบึบเดียวนึงเด้อแห่งหาซี่แม่งโอ้ไปไหวเงาก็หีแหลกค่อยโอ้ย ยานตายยังมีไหมได้แสดงเป็นปูนหาซี่ไหวอะ
เออ
หาซีนไหมเขาว่าซีนมีน้ำมันนะ โอ้โอ้โหย คุยก็ว่าเอ๊ะหาซีมันเป็นอย่างนะปูนเอ้ยปูนมันเป็นยังเนาะ หาไม่วับ <laughs> ก็ว่าโอ้ยปูนมันต้องยันวะนะ
นี่เราได้เห็นบอกนะคะยังไม่ได้ครอบเพียงนะยังตาลุงว่า
ไม่ยัง
ไอ้ฟ้านั้นของบ้านตีฟ้าเด้อเบิ่งแม่
เย็นเนอะ
บ่มันมีประกบไอ้เบเซนซิกประกบโฟมมันนะซ่องอันนี้ซี่ยังก็ได้ลายนี่เรียกลายใดก็ได้
ติ บ่ฮ้อนติ
ฟ้าลายไม้มาอันทางลมนะเห็นทักโยนพอ
ฮะบ่ฮ้อนติ
มันบ่ฮ้อนก็เขาไปเบิ่งแม่กุฏิน้อยหานะ
เอ้า บ่ฮ้อนเฮาก็บ่ต้องติดแอร์วะนะ
กะกะว่ามันบ่ฮ้อนไล่นะมันบ่ได้ยินเสียงมันเก็บเสียงโฟมนะ เบิ่งได้
อันนี้มันเบาๆนะเนี่ย เบาบ่
หงอยู่นะข้องเขามันเรียกเบิ่งแม่มันมาทางนั้น
ติเขาเขาเอิ้นเนี่ยก่อ
อ่ารักษาปิงปองพนักปิงปอง
ปิงป่องบ่แม่นซื้อร้านเขาติ นี่นะครับหลวงพี่ทำเองครับ ฝีมือดีครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพี่ทำเองครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้ครับหลังคาปิงปอง ไม่ร้อนไม่หนาวไม่อะไรไม่รู้ครับ เนี่ย หลังนี้หมดหกแสนนะครับป้านนท์บอกตะกี้ครับ นี่ครับ ทันสมัยไหมครับ นี่ครับ หกแสนนะครับป้านนท์บอก เอานี่ครับ เอาซื้อกาแฟนะครับ <laughs> เอาไม่ใช่ครับ <laughs> กุฏิหลวงพี่นะ เอสเปรสโซ่เลยครับหลวงพี่ นี่ครับเป็นกุฏิหลวงพี่นะครับ ไม่ใช่ หลวงพี่ที่ไปซื้อเอสเปรสโซ่นะครับ <laughs> โอ้แต่ก่อนยังไม่มีนะครับที่แรกเป็นสวนสักหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับ เป็นที่เนี่ยแกเพิ่งมาสร้างได้สองสามปีได้มั้งครับ นี่ครับหลวงพี่ทำเองนะครับแต่วันนี้หลวงพี่ ติดกิจส่ง <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ครับ นี่ครับ โอ้สวยครับ นี่ครับเอากาแฟนะครับเอา นึกว่าร้านกาแฟไม่ใช่นะครับ ตีหลวงพี่นะครับ ป้านนท์บอกเย็นมากเลยนะครับ นี่ครับอะไรครับปิงปอง เอาโอ้ ป้านนท์บอกไม่ไหม้ไฟนะครับแม่ผมไม่มั่นใจนะ <laughs> หลวงพี่ไม่อยู่นะ หลวงพี่ติดกิจ เอา หลวงพี่ติดกิจผมชื่อกิจ อ๋อ นี่ครับตู้ไฟ หลวงพี่ก็จัดมาเองนะครับทำเองนะครับหลวงพี่เนี่ย นี่ครับ สี่สิบแปดโวลต์ หกพัน วัตต์เลยนะครับ อื้อหือน่าดู ช็อตคนได้หลายคนนะครับ ช็อตหลวงพี่ได้หลายคนนะครับ ไม่ใช่ที่นั่งกินกาแฟนะครับ เป็นห้องอเนกประสงค์ นี่ครับ นึกว่าร้านกาแฟ <laughs> เอ้าน้ำมา ไล่มาจากไหนวะ ทางหลังคาก็
เอาไปลงเฟซเข้าเซลมาว่าป่านร้านกาแฟก็
ค่อยบ่มักลิ้นเฟซอะ ค่อยลง
อ๋อว่าซื้อเงิน
อ๋อ
อาจารย์แบงค์นั้นน่ะต้อง
โอ้ มาส่งน้ำแต่ละมือนะค่อยโอ้ยโทรศัพท์จนบ่มีบ้งอีไว้แล้วเนี่ย
เป็นยัง
ถ่ายแม่งกูสุเสียนเสียง ขนาดอยู่บ้านเดี๋ยวบ่มีหยังคือกันเลยซุมื้อนะมีแต่ส่งน้ำเนี่ยคือกันอยู่ แต่วันนี้เวลาเขาไปเขาบ่แม่นไปบ้งเดียวอะครับบ่ มันก็สั่งมีแบบโอ้เหนียวเป๊กประหลัด คือมาซะเนี่ยเอ้า บ่แม่นคอกงัวแล้วก็บ่มีงัวก็แค่มาส่งน้ำแต่บ่มีงัว <laughs> นี่นะครับ วันนี้ไม่ใช่ไปส่งคอกวัวนะครับ <laughs> ต้องเว้าศูนย์ปฏิบัติธรรม <laughs> ไม่ใช่คอกวัวนะครับ ไม่มีวัวครับ <laughs> โอเคนี้ก่อนนะครับโทรศัพท์ความจำเต็ม